สวัสดีครับทุกคน นี่อันนี้เป็นกุญแจของ Mazda บี ที ห้าสิบ ตัวใหม่นะครับ
อ๋อ
ก็ลองเปิดดูเลยครับผม ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car วันนี้นะครับเราพบกันที่ Mazda สุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับก็มี เอฟ ซี เนาะนัดมานะครับ ว่าจะมาจองรถใหม่นะครับ เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ นี่คันนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตไปรับลูกค้าก่อนนะ แน่ๆสวัสดีครับน้องหญิง สวัสดีครับ นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่รุ่นอ่า เอ็กซ์ ที นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่น้องหญิงมาดูเป็นสีขาวเนาะสีขาวไอไว้ ตัวนั้นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท นะครับ ในสีขาวไอไว้ นี่ ราคาแพงไหมครับ
ราคาก็ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวกระบะออโต้
โอ้ราคาก็ไม่แพงได้ออโต้แปด speed เครื่องยนต์บล็อกใหม่ สองจุดสอง นะครับ นี่เนาะ แล้วก็ ถ้าไปเปรียบเทียบนะครับกับ Isuzu อ่า ถ้าเป็นรุ่น Z เกียร์ออโต้ Isuzu นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท เขาจะถูกกว่าเราอยู่หนึ่งอ่า หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเป็น Toyota Revo นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นมิดเนาะ ตัวนั้นจะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท ในสีเมทัลลิกนะครับ Revo แต่ถ้าเป็นสีขาวปกติเขาจะถูกกว่าเหมือนกัน เจ็ดพัน บาท แต่ว่านะครับน้องหญิงมาซื้อเงินสดนะครับพี่ลดให้พิเศษเลย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ในสีขาวไอไว้ ถูกไหมครับ ถูกมากเนาะ อยากเอาไปเปรียบเทียบกับค่ายไหนก็เอาไปเปรียบเทียบได้นะครับ ราคาไม่ต่างกันมากนะครับ ค่ายอื่นเขาอาจจะมีส่วนลดให้ เราก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือพี่ขายสดให้เลย ลูกค้าอยากตกแต่งอุปกรณ์อะไรก็บอกเพิ่มเลยนะครับ
อ๋อ
นี่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถูกไหม
ถูกถูกค่ะ
อันนี้ให้น้องหญิงคนเดียวเลยนะ อ่า เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยครับว่ามันสวยไหมเนาะ ด้านหลังนะครับ ทำไฟท้ายมาใหม่ นี่นี่
แต่ว่าคันนี้ใหญ่กว่ารุ่นเก่าอยู่นะคะ
อ๋อ body ตัวเดียวกันนะครับ ใช่ แต่ว่ามีการปรับด้านหน้ากับด้านท้ายใหม่ นี่ ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่นี่นี่ กล้องมองหลังนะครับ นี่กล้องมองหลังมีให้ นี่นี่ลองเปิดดูครับว่า มันหนักไหมเดี๋ยวติดผ่อนแรงฝาท้ายให้พิเศษเลยนะครับ
เบาค่ะไม่หนัก
ต้องการติดผ่อนแรงฝาท้ายไหม
อะไรนะคะ
ผ่อนแรงฝาท้ายนะครับ
แบบไหนอะคะ
ก็ปิดนิ้วเดียวได้เลย มันจะช่วยผ่อนแรงเรานะครับ
แต่ว่าอันนี้ก็ใช้น้ำหนักมือเยอะเหมือนกัน
ครับผม
สามารถติดตั้งเพิ่มได้เหรอคะ
ติดตั้งเพิ่มได้นะครับ เนาะ
เธอมาดูนี่
อ่า
ใช้งานที่บ้านเราได้ไหม
เนาะ
เออค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างบนนะครับ
อ๋อได้เลย
แต่ว่าพี่ขายให้หนูราคาพิเศษเลย
อืมขอบคุณค่ะ
เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้
จากปกตินะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท อ่า เพราะว่าลูกค้าน้องหญิงซื้อเงินสดเนาะ
อ๋อ
ก็คือขายให้พิเศษไปเลย ใครจะว่าแพงก็ว่าไปนะครับ แต่ว่า พี่ขายให้ราคาพิเศษพูดง่ายๆนะครับ นี่
โอ้ สวยสวยสวย
สีใหม่มาก แต่ถ้าเป็นสีนี้มันก็จะแพงขึ้น เจ็ดพัน บาทนะครับ ในสีเมทัลลิก
อ๋ออันนี้สีพิเศษเหรอคะ
อ่า เป็นสีเมทัลลิกนะครับ จะเรียกกันนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นขาวมุกจะแพงขึ้น หมื่นสี่พัน เลย
โอ้
นะครับ
รู้สึกสวยค่ะสีขาวมุกก็สวย
อ๋อ
ชุดแต่งมี
ชุดแต่งนะครับ ถ้าครบเซตเลยของ Mazda Sale เนาะ น่าจะเป็นหลักแสนนะครับ <laughs> อาจจะแพงนิดนึงนะครับ เนาะ แต่ว่าเราก็มีของประดับยนต์ให้นะครับ ถ้าชอบนะครับ นี่ เป็นไงครับ รถสวยไหมครับ
ก็สวยมากเลย
อ๋อ ตัวนี้นะครับ ได้เกียร์ออโต้แปด speed นะครับ นี่ เนาะ เกียร์ออโต้แปด speed เลยนะครับ สามารถเข้าแบบ manual mode ได้ด้วย นี่ จอกลางนะครับ หน้าจอ Entertainment เนาะ ขนาด เก้า นิ้ว นี่ มี Sport Paddle Shift ด้วยนะครับ อืม ตรงนี้
อ๋อตรงนี้เหรอคะ
สามารถเข้าเกียร์ได้ด้วยนะครับที่พวงมาลัย นี่
อ๋อ มีโปรโมชั่นไหมคะ
อ๋อ ตอนนี้นะครับ ก็มีดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คนที่มาด้วยเป็น
อ๋อเป็นเพื่อนค่ะ
เป็นพี่สาวหรือเปล่าครับ
เป็นเพื่อนมาดูด้วยกันใช่ค่ะ
เป็นเพื่อน คนไหนเนาะมีอำนาจตัดสินใจจองรถนี้
หนูนะคะดูเองเพราะว่า เดี๋ยวสามีอยู่ต่างประเทศเขาจะส่งเงินให้ค่ะ
อ๋อ ครับผม เป็นไงครับ ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบมากเลยนะครับ เปิดตัวมายังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ
เหรอคะ
ลูกค้าจะเป็นคนแรกของจังหวัดเลย
โอ้
เดี๋ยวไปนั่งกินกาแฟโอวัลตินข้างบนกันก่อนนะครับเนาะ
อ๋อได้ได้
โอเค
แต่ว่าสวยมากเลยชอบ
สวยมากเลยนะครับ
ชอบชอบมากเลย
อ๋อ นี่ ครับผม นั่งห้องรับรองเลยครับผม
โอเคได้ได้
โอเคนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ น้องหญิงมากๆเลยนะครับ ราคานะครับจะซื้อสดซื้อผ่อนนะครับ บ่าวธงเมืองศรีก็มีส่วนลดพิเศษให้อยู่แล้วเนาะ ก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีได้เลยนะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้นะครับ ท่านไหนที่สนใจนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ บ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ